ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในสาระความรู้เกี่ยวกับเชื้อโควิด ซึ่งเป็นโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ ในเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีคุณลักษณะอย่างไร มีอันตรายอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในประเทศไทยณวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 กันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันนี้ 9,326 ราย โดยเป็นผู้ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำ 192 ราย ผู้ติดเชื้อภายนอกเรือนจำนะครับ 9,134 ราย รวมแล้ว 9,326 รายนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับที่ศบคได้เคยพูดคุยไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าผู้ป่วยของเราเนี่ยแนวโน้มนะครับก็อาจจะถึงหมื่นรายต่อวันนะครับสำหรับผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายน 64 เป็นต้นมานะครับ 297,969 ราย หายป่วยสะสม 216,492 รายนะครับ และวันนี้เสียชีวิต 91 รายด้วยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเกือบจะถึง 100 รายแล้วนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตต่อวันนะครับ หายป่วยกลับบ้านวันนี้ 3,841 ราย นี่เป็นข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 นะครับ ทีนี้เรามาดูโควิดสายพันธุ์เดลต้านะครับ โควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีความสามารถในการแพร่กระจายได้เร็ว ติดต่อง่ายนะครับทำให้เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยสายพันธุ์ดังกล่าวกำลังจะมาแทนที่สายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ซึ่งสายพันธุ์เดลต้าก็คือสายพันธุ์อินเดียนะครับ สังเกตได้จากจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะนี้นะครับ ทีนี้อันตรายของโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้วัคซีนทุกชนิดมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อลดลง เนื่องจากวัคซีนทุกชนิดเนี่ยพัฒนามาจากสายพันธุ์เดิมก็คือสายพันธุ์อู่ฮั่นซึ่งแตกต่างจากไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยในการป้องกันการติดเชื้อจะลดลงนะครับ 2 วัคซีนชนิด mRNA นะครับก็ยังถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ ส่วนวัคซีนชนิดเชื้อตาย พบว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคลดลงเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดิมนะครับ ชนิดเชื้อตายก็ยกตัวอย่างเช่นซีโนแวคซีโนฟาร์มเป็นต้นนะครับ 3. การฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยควรจะรอจนกว่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับถึงผลการกระตุ้นและความสามารถในการป้องกันการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์ใหม่ จึงจะถือว่ามีประโยชน์สูงสุด และ 4 ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ จึงควรฉีดวัคซีนที่มีอยู่ให้เร็วที่สุด เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันในการลดความรุนแรงของโรค และป้องกันการเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อลดลง แต่วัคซีนนะครับก็ยังช่วยให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกัน และลดความรุนแรงของโรค และป้องกันการเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำจากคุณหมอนะครับ ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยวันนี้นะครับการแพร่ระบาดก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ อาจส่งผลให้มีการกลายพันธุ์ ซึ่งจะลดประสิทธิภาพของวัคซีนที่ใช้อยู่ ดังนั้นนะครับ วิธีที่ดีที่สุดวันนี้ควรจะรักษามาตรการป้องกันตนเองนะครับ ด้วยการสวมหน้ากาก นะครับ ล้างมือให้สะอาด เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนนะครับ นี่คือข้อมูลในเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับ